มีตัว skill เช็คพุ่มอย่างตัวของฮันโซอยู่แล้วอะ แล้วผลักมาตรงนี้เอาสุดต่อจังหวะกระโดดกัดหูมาไม่มี flick แล้วใช่ไหมหมายเฟนเกี่ยวเข้ามาก่อนแล้วถ่ายออกไปตรงนี้ฉีกออกไปแล้ว flick มาแปะมาพยายามที่จะเอาโซดอกนี้ยังปิดไม่ลงเวเรสยังนัวอยู่ข้างในบัดดี้คิดตรงนี้ดูดไปสี่แต่ตรงนี้มันเป็นทีของผม
ฝั่งของเซฟิล่าเนี่ยพี่บอลมันหยุดดูดหยุดอะไรได้ก็จริงแต่ว่าตรงนี้อัดเช็คอีกทีหนึ่งเต่าคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคืออีกชีวิตหรือเปล่าสะบัดไปฟาดไปแล้วไม่รอดเลยครับ
จะดึงเช็คแอดด้วยช็อตนี้ดึงไม่ดึง เช็คก่อนเลยแล้วผลักกลับมาล้างก่อนแล้วรวบมาสองดูดรอแต่ว่ารับ damage ทางฝั่งของผู้เซนไม่ไหวฮะก็ถือว่าตัดตัวเปิดจังหวะได้ดีรีทิง หาเหลี่ยมเข้าอยู่แล้วตรงนี้เต่าขึ้นสุดเต่าขึ้นสุดต้องโกสองออกมาพยายามที่จะเล่นเอกสิทธิ์ตรงนี้
เล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อย
flick มาปล่อยมากันมาเอาหน่อยน้องช็อตนี้ต้องเล่นแล้วผลักกลับมาแล้วเต่าไม่มี flick หนีแล้วด้วยแล้วเกี่ยวมาตรงนี้กระโดดกัดหัวยำกระแหม่มมา
โอ้โหโดดทับไปอีกหนึ่งทีตอนนี้ยังว่าสติ๊กตามมาเดินปัดสะบัดมาใส่ทางฝั่งของตัวอากาศซีฟลงหล่นลงไปแต่ว่าเคลลี่ก็ไม่โชคดีขนาดนั้นครับก็ไม่รอดเหมือนกันเช่นเดียวกับทางฝั่งของเอ็นเจที่โดนเก็บไปด้วยแล้วคลิปเข้าแบบนี้
โอ้โห เล่นต่อด้วย หมดตี้ โหกลางสองล่างสามอย่างนี้
บอกมา
อยากได้ใช่ไหมอยากได้ใช่ไหมเอาแล้วจับเอ้ย
อยากเล่น เฮ้ยพัดเอาเฮ้ย
ฮะ
เอา ตะกล้อง
เอา กันไปนี่มาดู replay ครับช็อตนี้นะคือจังหวะในการไล่ใส่ด้านล่างนะโอ้โหเขาก็อุตส่าห์
ข้างล่าง ใช่ครับ
replay ให้เราด้วยสุดยอดมากน่ารักจริงๆนะครับโอ้โหแล้วไม่ตายอะดีแล้วปิกไปเล่นครับอาเคลิโอฮัลโหล
โอ้ยฟิก หนึ่ง
นี่ฮะเฮียนไม่ไหวเฮียนไม่ไหว
ไปไม่โดน ใช่ครับแข่งไว้แข่งไว้แข่งใจไว้โอ้ยทีมงานบอกเหมือนจะไม่ค่อยไหว
ใจไว้โอ้ โอ้โหแรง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 โอ้โห
เหมือนจะไม่ค่อยไหวมันแข่งไม่ไหวอะดิ
เฮ้ยกลับบ้านเรากลับบ้านเรากลับบ้านมาการบ้านแล้วกลับบ้านเราไอ้นมโอ้โห บ้านมันจะแตกแล้ว